One News ตรงไปตรงมา
ภาพของผู้คนที่เบียดเสียดมาเที่ยวชมและเลือกซื้อสินค้าตามแนวคลองโอ่งอ่างร้านค้าย่านสะพานเหล็กและสะพานหันที่เห็นจนชินตานะครับวิถีชีวิตของเมืองหลวงที่อยู่มานานกว่า 30 ปีกำลังจะเลือนหายไปเมื่อทางกรุงเทพมหานครเข้ามาจัดระเบียบพื้นที่ริมคลองโอ่งอ่างแห่งนี้ติดตามวิถีชีวิตและลมหายใจของสะพานเหล็กจากรายงานครับ
ตลอดแนวคลองโอ่งอ่างจากสะพานเหล็กต่อเนื่องไปถึงสะพานหันพื้นที่รอยต่อเขตพระนครกับเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพ มีร้านค้าตั้งเรียงรายอยู่สองฝากฝั่งถนนเป็นแหล่งขายสินค้าประเภทของเล่นมากมายที่มีผู้คนมาเลือกซื้อหาทั้งเครื่องเล่นเกมโมเดลหุ่นยนต์บีบีกันรถและเครื่องบินบังคับวิทยุ ด้วยสภาพพื้นที่จำกัดแต่มีแผงค้ากว่า 500 ร้านที่นี่จึงดูแออัดไปด้วยผู้คนเดินเบียดเสียดกันตามทางเดินแคบๆแต่มันได้กลายเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้คนมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อสัมผัสกับสินค้าหลากหลายวิถีชีวิตรวมทั้งวัฒนธรรมของคนกรุงมานานกว่า 3 ทศวรรษ ลูกค้าที่นี่มีตั้งแต่วัยรุ่นคนทำงานไปจนถึงคนแก่และเด็ก บ่อยครั้งที่พ่อแม่พาลูกๆมาซื้อหาของเล่นเป็นรางวัลเป็นของขวัญในวันสำคัญกลายเป็นแง่มุมเล็กๆที่อบอุ่น ก่อนจะเลยไปรับประทานอาหารที่ย่านสะพานหัน คลองโอ่งอ่างเป็นคลองประวัติศาสตร์ขุดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดคลองคูเมืองชั้นนอกด้านตะวันออกหรือคลองรอบกรุงเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดสังเวชวิทยามาบรรจบที่คลองโอ่งอ่าง เดิมเป็นแหล่งค้าขายเครื่องปั้นดินเผาของชาวมอญและจีน ส่วนที่มาของชื่อสะพานเหล็กนั้นในปีพุทธศักราช 2438 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขยายถนนเจริญกรุงและรื้อสะพานเหล็กใหม่พระราชทานนามว่าสะพานดำรงสถิตแต่คนไทยยังคุ้นเคยและเรียกว่าสะพานเหล็กมาจนถึงทุกวันนี้ แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปภาพวิถีชีวิตอันคุ้นและดำรงอยู่มานานกว่า 30 ปีกำลังจะเลือนหายไป ด้วยกรุงเทพมหานครจะขุดลอกคลองสาธารณะใช้เป็นเส้นทางสัญจรพร้อมทั้งปรับภูมิทัศน์ใหม่ไม่ให้มีสิ่งปลูกสร้างบนคลองอีกต่อไป ลมหายใจของสะพานเหล็กจะรวยรินเหมือนชื่อที่ครั้งหนึ่งเกือบจะลืมเลือนไปจากความทรงจำหรือไม่
One News ตรงไปตรงมา